เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
มาถึงอีกข่าวหนึ่ง เป็นเป็นข่าวสสนะครับ สาวแจ้งความดำเนินคดีสิรินสงวนศิลป์นามสกุลก็ดังคุ้นเคยอยู่นะครับสิรินสงวนศิลป์สสกทมพรรคก้าวไกลทำร้ายร่างกายเพิ่งคบหากันได้หนึ่งเดือนสาวไปแจ้งความคบกันหนึ่งเดือนขณะขับรถไปสนามกอล์ฟถูกนักการเมืองหนุ่มต่อยหน้ากระชากหัวลงจากรถแล้วแย่งโทรศัพท์มือถือโยนทิ้งถนน พนักงานสอบสวนนัดคู่กรณีสองฝ่ายสอบสองกคนี้สองกรกฎาคมนี้ด้านรองหัวหน้าก้าวไกลฝ่ายกฎหมายทวีตชี้แจงพรรครับทราบแล้วเตรียมนำเรื่องเข้าคณะกรรมการวินัยพรรคภายภายใต้เคารพสิทธิผู้เสียหายเป็นหลักขณะที่เจ้าตัวปิดโทรศัพท์มือถือติดต่อไม่ได้โทรศัพท์ที่ปาลงพื้นกระแทกแตกแตกเจ๊งไปหรือเปล่าไม่ทราบเนี่ยเป็นของผู้หญิงส่วนของผู้ชายเนี่ย ปิดเอาไว้ ไม่แตก ไม่ได้ปาของตัวเองปาของผู้หญิงรายงานข่าวว่าอย่างนั้นครับ จิกหัวต่อยหน้าปามือถือของผู้หญิงนะครับอันนี้ก็เขาก็ ก็แจ้งความดำเนินคดีคุณผู้ฟัง มติชนเมื่อสักครู่เป็นข่าวจากไทยรัฐมติชนบอกว่าหนึ่งในสสหน้าใหม่กรุงเทพที่หลายคนจับตามองคือลีสิรินสงวนศิลป์นะคุณ เป็นทายาทเซเลบคนดัง โอ้ บริษัทฮอนด้าพระรามเก้าแล้วกันคุณพ่อคุณแม่ก็ละชื่อไว้จบโรงเรียนโอ้ โรงเรียนดังที่มี connection ดีที่สุดในประเทศนี้โด่งดังมากละเอาไว้ข้ามไปเลยแล้วกันหลังสำเร็จการศึกษากลับมาทำงานในประเทศไทยกลับมาช่วยบริหารธุรกิจครอบครัวบริษัท Honda พระรามเก้าบทบาทสำคัญทำงานด้านการเมืองที่ผ่านมาเป็นที่ปรึกษากรรมการกรรมาธิการพัฒนาการเมืองสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมประชาชนอนุกรรมการสำนักการโยธาและการวางผังเมืองวางแผนเมืองกรุงเทพเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศและที่ปรึกษาประธานกต.ตำรวจสน.ตลิ่งชันทำงานช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เกือบสองปีช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตั้ง ตั้งแต่ช่วยงานมูลนิธินเรนทรเปิดศูนย์เอ็กซเรย์ปอดและทำงานในนามกลุ่มเส้นด้ายตลิ่งชันทวีวัฒนาหนองแขมร่วมทำงานกับสก.อย่างต่อเนื่องรับฟังปัญหาและคนในพื้นที่ยึดมั่นอุดมการณ์ไม่เปลี่ยนใจจากสิ่งที่เลือกอย่างแน่นอนอันนี้มติชนลงเอาไว้นะครับแต่คุณผู้ฟัง ความดีก็มากมายตามรายงานเมื่อสักครู่แต่ความร้ายที่ปรากฏมาเมื่อสักครู่เช่นกันที่เล่าไปเนี่ยมันทำลายความดีที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด ก็อยากจะบอกได้แค่ว่า Wind of Change ไม่ใช่ Wind of Change คุณ คือเพลงนะมันเหมือนเดิมนะเพลง Scorpions เพลงเหมือนเดิม หรือเรื่องราวหรือตัวเราต่างหากที่เปลี่ยนไปเพลงเดียวกันเพลงเดียวเพลงเดิมที่ฟังแล้วซึ้งใจ อีกวันฟังแล้วเจ็บใจก็ได้เพลงมันไม่เปลี่ยนแต่คนน่ะเปลี่ยน ที่คนเปลี่ยนไปเพราะคนมันเปลี่ยนแปลง แม่พูดเข้าเพลง คือ ถ้าเรามีวุฒิภาวะที่ไม่พอต่อสถานภาพใดก็ตามจงรู้ตัวเองว่าสถานภาพที่ยิ่งใหญ่มันต้องมากับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง เพราะว่ามันจะสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากขึ้นเมื่อสถานภาพสถานภาพเราใหญ่โตขึ้นหรือเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มันใหญ่กว่าความพร้อมของเราเราต้องรู้ตัวเรารู้ตัวว่าเราไม่พร้อมกับสิ่งนี้ ยังไม่พร้อมไม่ได้แปลว่าจะไม่พร้อมไปตลอด วันนี้เราไม่พร้อมวันรุ่งขึ้นเราก็พร้อมได้เรามีวุฒิภาวะที่มันตกตะกอนมันมันเกิด maturity มากขึ้น มัน มันมีความพร้อมมากขึ้น อดีตไม่พร้อมวันนี้ก็พร้อมได้วันนี้ไม่พร้อมพรุ่งนี้ก็พร้อมได้ แต่ณขณะนี้เราต้องรู้ตัวแล้วว่าเรายังไม่พร้อม และไม่มีใครบอกได้สิ่งที่บอกได้คือตัวเราเท่านั้นเราไม่ใช่พิทบูนะคุณ ขับเคลื่อนไปแรงตามสัญสัญชาตญาณอยากจะกินเนื้อหรือจะอาจจะหมั่นไส้คนนอนติดเตียงหรือเกิดอารมณ์ติดสัตว์หรืออะไรก็ไม่ทราบแล้วก็ แล้วก็กัดเจ้าของหรือกัดพ่อเจ้าของหรือทะลวงไส้ผู้มีพระคุณ มันเป็นความไม่พร้อมของสถานภาพของวุฒิภาวะนะ อืม อีกข่าวหนึ่งก่อนหน้านี้ ณทีพัฒน์เข้าสภาไปคืออันนี้ข่าวมันมีขัดแย้งกันสองกระแสเราก็พูดถึงไปอยู่ข่าวในมุมณทีพัฒน์ที่ขับรถแล้วก็เมาขับรถนะครับขับรถสุดท้ายก็ก็ เส้นพิษสุราเมาแล้วขับ ก็ลาออกแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นว่าที่สสยังลาออกไม่ได้ทีนี้เจ้าตัวเขาก็บอกว่า มีชื่อปรากฏเป็นสส อยู่นะครับก็เลยทำให้สับสนกับสังคมว่าเมื่อตนลาออกแล้วทำไมจึงมีชื่อตนก็เลยไปคุยกับทางรัฐสภาทางสภาแจ้งว่ายังไม่สามารถลาออกได้เพราะสภาไม่มีอำนาจที่จะตัดชื่อของผู้ที่ยังไม่ได้รับการรับรองทางสภาจึงได้แนะนำให้ตนเนี่ยเข้ามาปฏิญาณตนก่อนและลาออกจากสภา ในสภาหลังจากนั้นทางสภาก็จะส่งหนังสือถามไปยังศาลมีนบุรีคือปรากฏว่ามันมีรายงานข่าวว่าเลขาสภาเขาทำหนังสือถามถามไปยังศาลมีนบุรีรับแจ้งว่ามีความผิดฐานเมาแล้วขับที่เป็นคดีอาญาจึงถูกตัดสิทธิ์แต่เจ้าตัวก็อธิบายแล้วว่ามีเจตจำนงที่จะลาออกก่อน แต่สุดท้ายเนี่ยก็ก็มีขั้นตอนประกอบกันนะครับก็ถือว่าประกอบกันในทุกมุมของข่าวก็ทำให้สสของก้าวไกลลดลงไปหนึ่งคนนะครับก็ถ้าเป็นสสบัญชีรายชื่อก็ต้องขยับชื่อตามกันขึ้นมาครับคุณผู้ฟัง เมื่อชนะเลือกตั้งแล้วก็ไม่ควรเมาแล้วขับนะคุณ เมาแล้วต้องอยู่บ้าน คือเอาเอาว่าไม่ใช่เมา ดื่มแล้วก็ไม่ควรขับ คือแต่ก่อนเขา don't drive drunk อย่าเมาแล้วขับ เดี๋ยวนี้มัน don't drive drink don't drink drive คือห้ามห้ามดื่ม อย่าดื่มแล้วไปขับ คือไม่ใช่เมาแล้วขับนะ คือดื่มก็ต้องไม่ขับแล้ว คำแรกจิบแรกก็ต้องรู้แล้วว่าไม่ขับรถ มันมีบริการเป็นแอปอะสมัยเนี้ยเออ you drink I drive อะมันก็มี มันไม่ต้องขับ แต่ว่าด้วย สถานภาพวุฒิภาวะที่ไม่พร้อม เวลาที่ดื่มก็จะคิดว่าฉันขับไหว และนั่นคือวุฒิภาวะ ที่ทราบ พอรู้อยู่แก่ตัวดี อืม พอโตขึ้นมานิดนึงเราจะรู้ว่า คำเดียวก็ไม่ได้ และสมัยนี้รถติดรถเยอะ คุณ ดื่มคำเดียวเนี่ย แล้วออกไปขับรถ ก็พร้อมที่จะจะเอกกับมอเตอร์ไซค์แล้ว กรุงเทพนะ มันเป็นเมืองที่ขับรถยากที่สุด เมืองหนึ่งในโลก ถ้าจะแพ้ก็คงแพ้อินเดีย <laughs> ทำนองนี้นะคุณเอาที่นั่นเขาบีบแตรเยอะ
เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า Smile Thailand